สวัสดีค่ะมอสเมล Footlongshoes ค่ะ สัปดาห์นี้เปิดคัดรองเท้าผ้าใบแบรนด์ชายเกรดพรีเมียมแล้วก็ Converse แบรนด์ปกตินะคะ แล้วก็มีพรีเมียมหญิงด้วยนะคะ อันนี้คือพร้อมคัดหน้าร้านวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ร้านอยู่รามอินทราซอย4กรุงเทพค่ะ เปิด 11 โมงตรงถึง 6 โมงเย็นนะคะ อันนี้คือพร้อมคัดนะคะ ร้านหนูหยุดพุธพฤหัสนะคะ ถ้าเกิดว่าสะดวกมาก็แวะมาคัดเองได้นะคะ ตัวนี้คัดได้เลือกได้ทุกคู่เลยนะคะ ตามสบายค่ะ มีเลสส่งแล้วก็แบบปลีกด้วยนะคะ คู่สองคู่ก็มาได้นะคะ contact ก็คือตามนี้เลยนะคะ เขียวสีแดง ถ้าค้นแผนที่ก็ค้นว่า Footlongshoes ได้เลยนะคะ ถ้าท่านไหนมาไม่ถูก แล้วก็อันนี้จะเป็น Converse แบรนด์ค่ะ แล้วก็มีพรีเมียมหญิง แล้วก็จะมีรองเท้าแบรนด์เด็กด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแฟชั่นหญิงเกรด45แล้วก็60ด้วย ทุกคู่ของที่ร้านคือพื้นเดิมๆนะคะ ไม่มีตัดส้นแกะลายทำพื้นเปลี่ยนพื้นไม่มีนะคะอันนี้คือเดิมๆของเขาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ Converse แล้วก็แวนของเรานะคะ ขอบยางคือดีมาก อย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ไม่มีปริไม่มีกรอบไม่มีแตกนะคะ เดิมๆประมาณนี้เลยนะคะ สนใจแวะมาได้เลยนะคะ มีทั้งแบบปลีกแล้วก็แบบส่งค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแบรนด์หญิงนะคะ อันนี้จะเป็น60อันนี้แฟชั่นหญิง45นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยสำหรับแฟชั่นนะคะ เดี๋ยวแฟชั่นเดี๋ยวหนูอัปเดตอีกทีนึงนะคะ พอดีที่มันไม่ค่อยว่างนะคะ จะมีตัว45แล้วก็60อันนี้จะเป็นของไซส์ผู้หญิงนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาคือสั่งได้เลยนะคะ มีแบบส่งด้วยนี่ค่ะ พื้นยางตอนนี้มีนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาอยากได้คู่สองคู่อะไรแบบเนี้ยก็ลองแจ้งมาได้นะคะ คือปกติหนูไม่ได้ถ่ายรูปทีละคู่แต่ถ้าเกิดสนใจประมาณไหนอยู่ก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้เลยหนูเช็คให้นะคะ อยู่รามอินทราซอย4กรุงเทพนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว60ของไซส์ผู้หญิงนะคะ จะเป็นตัวแบรนด์ อันนี้ก็เดิมๆนะคะ คือทุกเกรดเลยก็การันตีเลยว่าแบบพื้นเดิมไม่มีตัดส้นทำพื้นแกะลาย ถ้าท่านไหนอยากได้แบบนี้ไซส์หญิงตัวเกรดนี้นะคะ อันนี้หนูขอใครเหมาทั้งชุดนะคะ น่าจะมี100นิดๆค่ะ หนูจำไม่ได้นะคะ ถ้าอยากได้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้พร้อมรับนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว45ค่ะ เป็นแฟชั่นเกาหลีค่ะ slip-on แล้วก็ผ้าใบค่ะล็อตนี้แบบลายน่ารักเยอะมากเลย ตัวนี้ที่เห็นคือพร้อมรับนะคะ แต่ว่าตัวนี้หนูไม่ได้เปิดคัดนะคะจะนับให้อย่างเดียวน่ารัก อยู่ไกลเกิน ไม่ถึงนะคะ นี่ค่ะสภาพซักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับตัวการันตีแท้ตัวนี้นะคะล็อตใหม่น่าจะสักประมาณ 2-3 วันค่ะเดี๋ยวหนูอัปเดตให้ทราบอีกทีนึงค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นตัวพื้นยาง ถ้าท่านไหนสนใจแนวนี้อาจจะต้องรอคิวต้องสั่งนะคะ จะรันตามคิวนี่ค่ะ แนวครอสเด็กน่ารักนี่ อันนี้มีลูกค้ารับแล้วนะคะ ชุดนี้ 200 คู่ แต่ถ้าเกิดสนใจแนวประมาณนี้ก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ แต่ว่าเกรดนี้หนูไม่ได้เปิดคัดนะคะ รันตามคิวอย่างเดียวเลย ถ้าเกิดว่าชอบรองเท้าร้านนี้ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ Footlongshoes ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากมาเผื่อแบบวันไหน อยากมาอะไรแบบนี้กลัวจำไม่ได้ก็เซฟคลิปไว้ได้นะคะ นี่ค่ะ Footlongshoes สีเขียวแล้วก็สีฟ้าตามนี้เลยนะคะ